แม่ง เสียลม Fullam เจอลิเวอร์พูล โอ้แม่งสารยิงนำสองหนึ่ง เสือกไม่มีกองกลางมาปิดกองแถวสองเขาโอ้ยทุเรศเอ้ย มึงก็กลัวเขาทุ่มไกลจนมึงทำไม่ดูตัวประกบบ้างเลย แม่ง ทรงบอลก็อีหลอบเดิม <gasps> ดูแล้วเครียด เล่นอย่างนี้ เป็นแฟนลิเวอร์พูลแม่งต้องอดทนขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราคาดหวังสูงไปวะ คิดว่าอันเนอร์มันจะเก่งขนาดนั้นเลยวะ ฤดูกาลแรกที่มันได้แชมป์เพราะอะไรวะ ฮะ เล่นบอลก็ช้า มึงจะต่อบอลกูไม่ว่าเลยนะเว้ยแต่ต่อบอลให้มันไวๆหน่อยสิ ให้เขาว่า ให้เขาอะพลิกตัวไม่ทันไล่ไม่ทันอุดไม่ทันดิไอ้เหี้ยนี่ต่อบอลนะ เล่นทั้งวันเนี่ยว่าไม่ชนะเอาหรอกเนี่ย มึงเล่นไปเลยเนี่ยทั้งวันเนี่ย โอ้ยเหี้ย เล่นได้ส้นตีนมากไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง ดูแล้วหงุดหงิด ทรงบอลเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่แหละทรงบอลอันอันอันเนอร์สล็อตแม่งสล็อตจริงๆเลยเหี้ยช้าก็ช้า เล่นแม่งอย่างกับเต่าคลานฮะ เล่นแม่ง ดูแล้วหงุดหงิดใจ จังหวะบุกก็ไม่บุก ชิ่งไปชิ่งมาติดชิ่งไปมา แม่งเอ้ย สมควรเสมอครับ เล่นอย่างนี้ ถ้ามึงเล่นอย่างนี้ เอาซาบี้เอร์นันเดสมาดีกว่า เขายังมีปรัชญาติกิตาก้า เซ็งมากเลย ดูบอลแม่งไม่มีความสุขเลยเหี้ย แทนที่จะชนะเอาแต้มหนีออกไปเสมออีกแหละ อืมแปดเก้านัดมึงเสมอไปสี่นัดไอ้เหี้ยเอ้ย แพ้ทั้งนัดมึงชนะสักสองนัดก็ยังดีเว้ย เล่นแบบนี้ ฤดูกาลจะได้ไปแชมป์ลีกไหมเนี่ย ดูบอลแล้วเครียด ทำไมดูลิเวอร์พูลช่วงนี้ไม่มีความสุขเลยวะ แม่งดูแล้วแม่ง หงุดหงิด ดูทรงบอลแล้วแม่งก็โมโหไอ้เหี้ย ช้ามาก มึงกะจะต่อบอลให้เขาไปตั้งรับก่อนแล้วมึงค่อยหาช่องเอาไปทำอย่างนี้เหรอ จังหวะที่เขาไม่ตั้งรับทำไมมึงไม่ทำอ่ะ หืมมึงไม่ได้ซ้อมกันมาหรือโค้ชมึงไม่ให้เล่นแบบนั้นเหรอโค้ชมึงกลัวพลาดเหรอ โอ้โห แม่ง ได้แบ็กซ้ายอีก โมโห สามคนไปกองกันอยู่ตรงนั้น มึงไม่ฉีกขึ้นไปไม่ไปทำทางให้เพื่อนได้จ่ายบ้างวะ ไปรอรับบอลกันอยู่ตรงนั้นสามตัว มึงรับทำเหี้ยอะไรเนี่ย Fullam มีตัวเดียวมึงมีสามตัวแต่มึงไม่รอตรงนั้น มึงไม่ไปหาทางหาช่องให้เพื่อนจ่ายบ้างวะ ไม่เข้าใจวะ หรือว่ามึงไม่ได้ซ้อมกันมาวะวิธีการจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ย โอ้โห ข้อดีของเกมนี้สองอย่างคือหนึ่งไม่แพ้สองคอนเฟอเรนซ์เวสยิงได้ แค่นั้นแหละ อย่างอื่นแม่งไม่ดีสักอย่างเลย กองกลางเราแม่งขนาดกองกลางเราอัดกองกลางมาสี่ตัวห้าตัวนะ เขายังจ่ายทะลุช่องได้คิดดูแล้วกัน มึงซ้อมกันยังไงวะ แม่งเฮ้ยดูแล้วเครียดแค่นี้แล้วกัน